ก็าการแต่งหน้าวันนี้นะคะก็จะเขียนที่หนึ่งข้างนะคะแล้วก็ไม่ทาปากลืมตาด้วยค่ะตาเนี่ยลืมที่สุดฮัลโหลตอนนี้อยู่ที่ช็อกโกแลตแฟคทอรี่เห็นปะมองไม่เห็เห็นเหมือนมันแสงมันโอ้โหที่นี่เป็นที่ที่บังตาตันรีเก้ต้องมา ซึ่งทุกคนเลยมาหมดแล้วฉันยังไม่เคยมาแต่คนมันเยอะเกินไปคนเยอะมากหน้าสวยนะวันนี้ชุดชั้นอะไรวะโมนเนียนเลยอะเรียนมากไปอะไซื้อเมื่อไหร่โปเคมาเซเว่นลยไอ่ว่าเซเว่นอีลว่าโอ้โนะขอพี่เซนชุดค่ะวันนี้ค่ะเป็นธีมหนาวหนาบนาเลยแล้วไัวอะไรวะใส่ชุดเสื้อโค้ทอะไรอย่แลก็ เราแส่ชีวีรอเนาะเพราะเราจะมาพักที่แส่ชีวีอ่าเราจะพักที่เอสแ cab เขาใหญ่ก็มีชุดว่ายน้ำข้างในอ่าก็มีกางเกียงถักไว้ถัก <c oughs> แ,แต่เออเข้าไปเลยนะคะ,ะแต่ว่าอยู่ในตัวเจดีพาร์ตเมนเอาอยู่ะคะ่ะอาหารเกี้หายไปแล้วหมดแล้ว เรื่องชุลมุนขึ้นนิดนึงค่ะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะฉันลืมอีกละออะไรกันแล้วคราวนี้กำลังขายรูปเล่นยิงยูวูเอ๊ะจะเอ๊ะอะไรอ่ะคือเราคุยกันอยู่แล้วก็แล้วนั่นคืออะไรอ่ะก็เจอมือถือถืออยู่ตรงนี้ใช่กองฟางแล้วก็ตัด้อง ว่าเอ๊ะจะรอผู้หญิงคนนี้มาหาเราดีไหมเพราะว่าเราเจอรูปนางเรากำลังตามหานางว่านางอย่างนี้หรือเปล่าสุดๆนะคะเราก็เอามาฝากไว้ที่รีเซสชั่นเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะตอนนี้เราอยู่ที่รีเซสชั่นของเบอร์แล้ร์ดเบอร์ที่6หรอยแข่งกันม้วนลิงของทุกคนหรอยนะคะก็คือเจนเอามือถือมาวางคืนมาแล้วฝากไว้ที่รีเซสชั่นให้เขาโทรมาเจรจากันเองเพราะว่ามาอยู่ในที่ที่มันหายเนอะทุกทีใช่ รเราไปยังไงไปเอสเคปแล้วไปนอนได้แล้วค่ะถืาของเครื่องคุนช่วยเอะใจนี่คือเานแล้วฮัลโหลและตอนนี้เราก็ถึงเอสเคปเขาใหญ่แล้วเดี๋ยวเราไปเช็คอินกัน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องคูบิลล่าอห้องหนึ่งแอบให้ดูภาพกว้างภาพกว้างอันนี้คือโซนเอสเคปยาที่เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน

Mother niggas <laughs> if they ever try to talk to them, promise <laughs> I kill them. Go on way back, Louisiana, no ceilings. Get you out the hood to a house in the villa, cause you are my nigga. เราได้ยาฟรีด้วยละถ้าเราซื้อถังบัตรมามันก็สามารถให้เราให้อาหารอัลบากาได้นะคะ You. I wish you a great happy birthday, and that was the worst day that I could have chosen. And you are the reasons we two out seasons and make me forget about all of my hoes. You got a body of borderline goddess, I have to say sorry, cause I can't control myself. When you're around, all I do is lose breaths. Look, I used to see you at them high school games, but never had a clue that you were